สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะสิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม EP นี้นะคะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่แม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะชาวกรกฎภาพรวมการงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะทั้งคนที่ว่างงานคนที่ต้องการหางานคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนและคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะภาพรวมการงานในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ The Fool ค่ะ เก้าดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะภาพรวมการงานเนาะสำหรับชาวกรกฎนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเริ่มจากคนที่ว่างงานและต้องการหางาน ในเดือนนี้นะคะมองว่า ถ้าหากว่าคุณไม่พยายามมันไม่ได้ คุณต้องพยายามอะค่ะพยายามหาพยายาม present ตัวเองพยายามแบบบางคนก็บอกว่าโอ๊ยพยายามสุดๆแล้วมันก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเขาเรียกว่า ลองสำรวจตัวเองดูอะค่ะว่าเอ้ย เรามีศักยภาพด้านไหนอีกบ้าง นะคะ เราอาจจะเคยทำงานแบบนี้แล้วเราก็คือแต่สมัครแบบเนี้ยแบบอื่นที่เขารับเราก็ไม่สมัครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ลองดูค่ะลองออกนอกกรอบตัวเองดูมันคือการเรียนรู้มันคือประสบการณ์ นะคะถ้าหากว่าคุณไม่ย่อท้อนะคะไม่มองว่ามันมีโอกาสแน่ๆอยู่ตรงนั้น เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะส่วนคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะทำธุรกิจไม่ว่าจะทำเอกชนรัฐวิสาหกิจนะองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆหรือรับราชการก็ตาม ในเดือนนี้นะคะมองว่า คุณเบื่อ คุณไม่อยากทำงานประจำแล้วอะแปลกเนาะ คนอยากได้งานประจำ กลับไม่ได้ คนที่ทำงานประจำกลับเบื่อเซ็งอยากออกนะ อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานมานานแล้วนะคะ แล้วก็อึดอัดเบื่อไม่ก้าวหน้าสักทีบางคนอยากออกไปแตะขอบฟ้านะคะ อยากไปทำงานต่างประเทศแบบนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่เนี่ยยังไม่สนับสนุนให้คุณแบบออกไปเลยนะคะ ไพ่บอกว่าให้วางแผนให้ดีก่อน เนาะ อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็ได้นะคะ มันเป็นทุกคนนะคะ ทุกคนมีช่วงเวลาที่เบื่อเซ็งกับงาน ไม่อยากตื่นมาทำงาน เมื่อไหร่ทำงาน แล้วก็เมื่อไหร่ไปทำงานเสร็จ เมื่อไหร่จะได้กลับอะไรประมาณนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ซึ่ง เขาเรียกว่า ถ้าหากว่าเราหมด passion กับงาน กับภาระหน้าที่กับงานที่เราทำอยู่ กับภาระหน้าที่ ถ้าหากว่ามันดำเนิน พวกนี้ด้วย passion ล้วนๆ ให้เปลี่ยนจาก passion เป็นความรับผิดชอบดู นะคะ คือพูดเหมือนขำนะ แต่เอาจริงๆอ่ะ มันต้องเปลี่ยน mindset อะค่ะ เนาะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะผ่านช่วงเบื่อเซ็งนี้ไปเนาะ อดทนนิดนึงนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ที่เป็น เจ้าของกิจการนะ ทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ ออนไลน์ ธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในเดือนนี้นะคะ มองว่า ปัญหายังมีเข้ามาอยู่ เป็นปัญหาที่คาราคาซังแล้วก็แก้ไม่ได้ ไม่อยากให้คุณค่อยๆดึงปัญหาออกมาทีละเรื่องนะคะ ค่อยๆแก้ ค่อยๆพิจารณาไป เนาะ ไม่อยากจะให้แบบรวมทุกอันไว้ ถึงมันจะยุ่งเหยิงก็เถอะ แต่อยากจะให้ค่อยๆดึงออกมาทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะคะ ในเดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆในการงาน ให้ทำในสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีบริหารจัดการให้ดีแก้ไขปัญหาภายในให้ดีก่อน เนาะ เดือนนี้นิ่งๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในภาพรวมของการเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤษภาเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่9เหรียญ ไพ่ Empress 1ดาบ 2 ดาบ ชาวราศี <coughs> กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ มองว่ายังคือด้วยพลังงานของไพ่9เหรียญกับไพ่ Empress นะคะหมายมองว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโฟลว์แล้วก็มั่นคงดีนะคะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลน ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการหมุนเงิน นะคะ ไม่มีหน้าไพ่ของการแบบทุกข์ยากลำบากอะไรมากมาย แต่อยากจะบอกว่าในเดือนนี้ คุณ ด้วยความเป็นไพ่9เหรียญนะคะ มันมีความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอยู่ในนั้น ดังนั้นหมายมองว่าการบริหารจัดการหรือการวางแผนการเงิน ดีน่าจะดีมากๆนะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะใช้เงินไปเยอะมากๆ แล้วก็หมดไปกับของที่มันต้องมีของที่อยากได้แต่ ไม่ได้มีประโยชน์อย่างแท้จริง นะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ย จะยังไม่ได้มีนะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆตามหน้าไพ่นะคะ ดังนั้นบริหารจัดการเงินให้ดี อะไรที่มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ต้องมีก็ได้นะคะ ก่อนที่จะซื้อ ก่อนที่จะ F ของ ก่อนที่จะกดซื้ออะไรเงี้ย คิดเยอะๆ ไม่ใช่ว่าเราอยากได้วันนี้ แล้วเรากดเลยตอนนี้ คุณกดไว้ในตะกร้าไว้ก่อนก็ได้ แต่คุณยังไม่ต้องกดซื้ออะ นึกออกปะ กดเก็บไว้ก่อน แล้วก็ผ่านไปอีกสักวัน 2 วัน คุณค่อยกลับมาคิดดูใหม่ว่า เอ้ย ของในตะกร้าตรงเนี้ย เราต้องการจริงๆหรือเปล่า มันต้องใช้จริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ มันจำเป็นจริงๆไหม ถ้าหากว่าผ่านไป 2-3 วันแล้ว คุณก็ยังอยู่ได้โดยที่ไม่มีมันอะ คุณก็ลบออกจากตะกร้าไปซะ นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบทริคเล็กๆนะ แนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ High Priestess Hierophant ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Magician ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนนะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม หนึ่งเลยคือ คำพูดแล้วก็อารมณ์ที่ไพ่จะบอกและเตือนนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ อารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่าย ไบโพล่าง่ายๆนะคะ แล้วก็ อาจจะ เขาเรียกว่า take action ออกมาจากคำพูดกับการกระทำ ความคิดนะคะ จะแสดงออกมาจากคำพูดและการกระทำ ดังนั้นไพ่บอกว่าให้คิดให้ดี ให้คิดให้รอบคอบ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ นะคะ ส่วนสุขภาพตามหน้าไพ่ก็จะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็พวกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ อาหารเป็นพิษต่างๆเนาะ ในช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะในภาพรวมของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะไพ่จะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่1เหรียญนะคะ ไพ่ World ค่ะ4ไม้เท้า และเป็นไพ่ The Star ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาก็ได้นะคะปล่อยปลาจะชัดมากเนาะ2นะคะทำบุญเกี่ยวกับน้ำแสงสว่างนะคะ3นะคะถือศีล5นี่แหละเอาง่ายๆเลยนะคะถ้าไม่ไหวศีล8ก็ถือศีล5นี่แหละง่ายๆเลยนะคะเนาะ หรืออาจจะเป็นการ ทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาลบริจาคทรัพย์บริจาคเงินนะคะหรือเป็นถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยคุณเขาเรียกว่าบริจาคเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะตามวาระและก็โอกาสอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณ มีโอกาสได้บริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ยที่คุณมีอยู่แล้วอะค่ะ ให้กับเด็ก ไร้บ้านคนไร้บ้าน เด็กชนบทอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขาดแคลนที่ตามมูลนิธิต่างๆที่เขาช่วยเหลือคุณสามารถทำได้ก็คือทำได้เลยนะคะตามกำลังที่คุณมีตามวาระและก็โอกาสแบบนี้ดีกว่านะคะประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ